Jungkook BTS เปิดตัวทรงผมใหม่หล่อจนขึ้นเทรนด์โลก สวัสดีทุกคนนะคะ เรื่องนี้ทำแฟนคลับฮือฮาอีกแล้วค่ะ ที่หนุ่ม Jungkook น้องเล็กของวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลก เกี่ยวกับลุคใหม่นะคะ โซแดดดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทรงผมใหม่ค่ะ สีผมใหม่ของไอดอลคนดังนะคะ แฟนๆทุกคนนะคะมักจะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ ที่ไอดอลคนดังที่พวกเขาชื่นชอบนะคะ มีทรงผมที่แปลกใหม่ คือฮือฮาและครองเทรนด์โลกได้ง่ายๆ อย่างไอดอลหนุ่ม Jungkook นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ ที่แฟนคลับนั้นมักจะชื่นชอบที่เขานั้นเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ ในทุกช่วงเวลานะคะที่มีผลงานใหม่หรือการ comeback ค่ะ Jungkook นะคะก็มักจะเปลี่ยนลุคเสมอค่ะ ไม่ว่าหนุ่ม Jungkook ค่ะจะมากับลุคผมยาวผมสั้น ผมสีดำนะคะ หรือสีผมอื่นๆค่ะ Jungkook มากับลุคผมยาวครึ่งหัวบ้างค่ะ สีดำหรือ Jungkook นะคะจะมัดผมยาวครึ่งหัวก็ยังมีค่ะ มากับลุคไถข้างนะคะ หรือจะมากับลุครองทรงบ้างแต่ครั้งนี้ค่ะ Jungkook มากับลุคลากไทรยาวนั่นเองค่ะ BTS นะคะเป็น brand ambassador ระดับโลกนะคะของ Coway ค่ะ อาร์มี่จึงได้รับการดูแลจากเนื้อหานี้นะคะ เป็นประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาหรือภาพนะคะ หรือแม้แต่คลิปเบื้องหลัง โดยรวมแล้วนะคะ Jungkook ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษของเขาค่ะ และดึงดูดความสนใจจากแฟนทั่วโลกได้เสมอมีการโพสต์ทีเซอร์คลิปใหม่นะคะของ Coway ค่ะ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมตามเวลา KST และ Jungkook ค่ะก็สามารถดึงดูดความสนใจจากชาวเน็ตได้ในทันทีค่ะ นั่นก็คือทรงผมใหม่ของ Jungkook ที่ดูเปลี่ยนแปลงไป ทันทีที่คลิปวิดีโอได้เริ่มขึ้นนะคะ มีพี่จินกับ Jungkook ได้นั่งโซฟาอยู่ข้างกันค่ะ มากับลุคเสื้อผ้าสีขาวนะคะ ลุคชุดสูท clean ๆนะคะ ดูหล่อดูดีใสๆนะคะ ดูสะอาดตา ในขณะที่กล้องเริ่ม pan ออกนะคะ สมาชิกที่เหลือก็เข้าร่วมเฟรมนะคะกับพี่จินและ Jungkook แม้แต่ในภาพคอนเซปต์ใหม่นะคะ สมาชิกทุกคนก็ดูน่าทึ่งค่ะ แต่อาร์มี่ก็ไม่หยุดอย่างที่ Jungkook ได้ค่ะ แฟนๆต่างก็พาขึ้นแท็ก #Jungkook New Hairstyle #Jungkook #Mullet JK และ #Oh my god Jungkook จึงได้รับความนิยมไปทั่วโลกค่ะ Jungkook มากับลุคใหม่แบบนี้นะคะ เป็นต้องขึ้นเทรนด์ทั่วโลกกันสักหน่อยมากับทรงผมรากไทรยาวแบบนี้ค่ะ มีหน้าม้าแสกกลางนะคะ สีผมก็สีดำ หล่อดูดีค่ะ ไม่ว่าลุคไหนก็โซแดดดีไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าทรงผมรากไทรยาวแบบนี้นะคะ ไอดอลชายเคป๊อปหลายคนก็ทำกันค่ะ ทรงผมยอดฮิตซะจริงๆ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ